ก็ขอสวัสดีกันเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็อยู่ในตัวเกม efootball 2025 นะ สำหรับวันนี้ก็เป็นช่วงของลองรีวิวนะครับ ก็จะเป็นการที่ผมจะมาแนะนำ แนวทางการอัพนะครับ แล้วก็การเล่นการยืนตำแหน่ง ของนักเตะนะครับ เพื่อให้ดูแล้วก็เป็นแนวทางเผื่อใครที่อยากลองอะไรใหม่ๆนะก็สามารถมาลองทำตามกันได้นะครับ วันนี้ก็เป็นคิวของเนม่านะครับ ในตัวแพ็คMSN นะครับ ตัวนี้ใครที่เปิดได้ก็ ต้องใช้อยู่แล้วนะ <laughs> เพราะใครที่เปิดมาก็ต้องใช้อยู่แล้วนะครับ สำหรับเนย์มาร์ร่างนี้นะก็ดีนะ เดี๋ยวสำหรับเนย์มาร์ร่างนี้นะครับ ก็อายุ 23 ปีนะครับส่วนสูง 175 นะครับเท้าที่ถนัดก็เป็นเท้าขวานะ ตัวนี้ก็เป็นการ์ด epic ของบาร์เซโลนา 2014-2015 นะครับตัวนี้ก็กำลังร่างตอนนั้นกำลัง top form นะครับ playing style ครับเป็นprolific winger นะครับตำแหน่งการเล่นก็ได้ทั้งปีกซ้ายปีกขวานะครับ หน้าต่ำหรือว่ากลางรุกก็ได้นะครับ ปีกต่ำก็ได้นะ หรือใครที่อยากเล่นเป็นหน้าเป้าก็สามารถ บวกอัพเพิ่มตำแหน่งการเล่นได้นะครับ ส่วน stat overall นะครับก็อยู่ที่ 104 นะครับ รวม boost นะ ตัวนี้นะครับ สำหรับผมก็ได้เปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าเนย์มาร์มันมี skill เลี้ยงบอลมี skill เอาตัวรอดค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลย ลด skill ลงนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นให้นะ เออลด stat ดิเออ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เลย การเลี้ยงบอลลดลงนะครับ แล้วก็เพิ่มการจบสกอร์แล้วก็ปั่นโค้งนะครับ เพิ่มขึ้นมาเป็น 89 นะครับ ส่วนจุดเด่นๆเลยนะครับ ก็ speed รวดเร็วอยู่แล้วนะครับ อัพสไตล์นี้ก็สำหรับการมายืนตำแหน่ง AMF นะ ก็ ถือว่าหาบอลเจอได้ดี แล้วก็ดึงศักยภาพของเนย์มาร์ออกมาได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนใครที่อยากลองก็สามารถลองตามได้นะ ส่วน boost นะครับ boost ที่มีติดตัวเนย์มาร์มานะครับ ตัวนี้ก็เป็นมันจะเพิ่ม ball control ball speed อยู่แล้วนะ ตัวนี้นะ เพิ่ม stamina มาบวกหนึ่งนะครับ ผมก็เลยใส่เป็น สัญชาตญาณกองหน้านะครับ บวกการจบสกอร์ขึ้นมานะ แล้วก็ball control นะครับ ประมาณนี้นะ ส่วน skill นะครับก็ครบเครื่องครับ การเอาตัวรอดการเลี้ยงบอลนะครับ ไม่ว่าจะเป็น cut turn นะครับ sole control long range curler นะครับ first time shot นะครับ gamesmanship ก็มีนะ ส่วน skill เพิ่มเติมนี่ผมอยากให้เพิ่มเติมเป็น Fighting Spirit นะ เพื่อให้มัน ยืนกันได้นานกว่านะ <laughs> เพื่อเล่นได้นานนะ ส่วนใครที่อยากใส่อะไรก็ใส่ไปนะครับ ผมไม่มีผมก็ไม่ได้ใส่นะ ส่วนตำแหน่งการเล่นนะครับ ตัวนี้ ผมหยิบมาเป็นAMF นะครับ เป็นกลางรุกนะ ถามว่า off style ไหม off style นะครับ แต่ว่า มันค่อนข้างหาบอลจะเจอง่ายนะครับสำหรับใครที่เล่นเนย์มาร์ได้แบบ เออ แบบช่ำมือนะ แต่มันก็สามารถไปเปลี่ยนเป็นปีกได้นะครับ ในบางเกมที่เราแบบ รู้สึกว่ากลางเราสู้ไม่ได้นะครับแต่อยากให้ลอง สำหรับใครที่เล่นเนย์มาร์ช่ำๆนะ เพราะว่าถ้ายืน กลางรุกนะครับ มันจะหาบอลเจอได้ง่ายมากนะครับ แล้วก็ไปกับบอลได้ดี แล้วก็ เนย์มาร์ร่างนี้นะ มีการปั่นโค้งที่ดีนะ ขนาดแบบไม่มีบิดนะ ไม่มีบิด curler นะครับสำหรับเนย์มาร์นะ อยากให้ลองดูฮะ MF นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกครับไป เกมไหนที่เรากลางสู้ไม่ได้ก็ค่อยขยับไปเล่นปีกนะครับ แต่ตำแหน่งจริงๆเขาก็คือปีกแหละครับ ถ้าเราจะมองกันจริงๆนะครับเนย์มาร์ร่างนี้มันจะมีตำแหน่งการยืนที่โล่งมาก หาตำแหน่งได้ดีมากนะครับ แล้วก็การปั่นโค้งนี่ ดีหลายจังหวะเลยนะ อยากให้ลองดูฮะ สำหรับ เนย์มาร์สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากให้ผมทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็